ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ใกล้ปิดดีลมิเลนโควิชจ่อย้ายร่วมทัพเจ้าป่าเสริมแนวรับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ่อปิดดีลคว้าตัวนิโคล่ามิเลนโควิชกองหลังของฟิออเรนติน่าเข้ามาเสริมแกร่งในแนวรับ นิโคล่ามิเลนโควิชกองหลังทีมชาติเซอร์เบีย เป็นที่สนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ต้องการดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์และนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่ทว่าเป็นทีมเจ้าป่าที่ขยับเข้าใกล้ในการได้ตัวแข้งรายนี้มากที่สุด โดยรายงานข่าวจากสปอร์ตอิตาเลียสื่อของอิตาลีระบุว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับฟิออเรนติน่าในการสัญญาคว้าตัวนิโคล่ามิเลนโควิชเข้ามาร่วมทัพ รายงานข่าวระบุด้วยว่าทั้งสองสโมสรใกล้จะบรรลุข้อตกลงในการเจรจาเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมครั้งนี้แล้ว ซึ่งอาจจะบรรลุข้อตกลงกันได้ที่ค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์และนอตติงแฮมฟอเรสต์อาจจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก สองถึงสาม ล้านยูโร เป็นโบนัสตามผลงานของกองหลังรายนี้นะครับสำหรับมิเลนโควิชมีความต้องการจะเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยินดีจะย้ายไปร่วมทัพนอตติงแฮมฟอเรสต์หากว่าทั้งสองสโมสรสามารถเจรจาปิดดีลกันได้สำเร็จนะครับ ขอลาแมนซิตี้ฮูเลียนอาวาเลสปัดต่อสัญญากระหายซบเปแอชเช สื่อเผยฮูเลียนอาวาเลสกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ร้องขอย้ายสโมสรโดยปัดการต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังจากได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเงินถังจากลีกเอิงนะครับ เอลชิลิงกิโตรายงานข่าวว่าอาวาเรสหัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาตัดสินใจร้องขอย้ายออกจากสังเวียนแข้งเอติฮัดสเตเดียมหลังจากไร้วี่แววพังงาดเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลใหม่และเมินการต่อสัญญาใหม่กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่านอกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วเชลซีทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกก็สนใจดึงดาวเตะเลือดฟ้าขาวไปร่วมทีมด้วยเช่นกันและเชื่อว่าน่าจะต้องควักกระเป๋าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับถึงขณะนี้อาวาเลสซึ่งย้ายมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ได้แชมป์ในระดับสโมสรและทีมชาติครบแล้วทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ แชมป์โลก และโกปาอเมริกานะครับขณะเดียวกันเจ้าตัวได้สัญญากับเรือใบสีฟ้าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด จึงไม่ใช่งานง่ายที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และเขาต้องเข้ารายงานตัวกับสโมสรก่อนมุ่งหน้าสู่อเมริกาเพื่อลงเล่นเกมปรีซีซั่นนะครับ ไม่ต้องลืออัลบาโร โมราต้ายันเองเตรียมซบ เอซี มิลาน อัลบาโร โมราต้าบอกเองจะย้ายไปเล่นให้กับ เอซี มิลานพร้อมบอกว่าการย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดถือเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องแล้วอัลบาโร โมราต้ากองหน้าของตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมดังจากศึกลาลิก้าสเปนกล่าวว่าตนจะย้ายไปอยู่กับ เอซี มิลานในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โมราต้าตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายออกจากตราหมีอย่างหนักในช่วงเวลาที่ผ่านมาภายหลังจากฤดูกาลล่าสุดได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกให้กับแอตมาดริดไปเพียง ยี่สิบเอ็ด เกมจากการลงสนาม สามสิบสอง นัดโดยเขาทำได้ สิบห้า ประตูด้วยกันนะครับผมจะไปทำการตรวจร่างกายแล้วหลังจากนั้นผมจะย้ายไปอยู่กับ เอซี มิลานผมได้บอกลาบรรดาเพื่อนร่วมทีมของผมดิเอโก้ ซิเมโอเน่และบอร์ดบริหารแล้วเมื่อคุณไม่สามารถโชว์ผลงานเพื่อทีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นการดีกว่าที่จะแยกทางกันยังไงก็ตามผมถือว่าได้แชมป์ยูโรในฐานะนักเตะของแอตเลติโกมาดริดแล้วนะแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีระบุนะครับ ยอมตัดใจจากเรอัลมาดริดเลอนี่โยโรเจรจาแมนยูเรื่องค่าเหนื่อยแล้ว นาบิลชิลิตเอี่ยวข่าววงการลูกหนังฟุตบอลฝรั่งเศสระบุว่าเลอนี่โยโรมีท่าทีเปิดใจให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วทั้งที่เจ้าตัวเคยอยากย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดมากที่สุดเลอนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งของลิวกำลังเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อยที่เขาจะได้รับจากการรายงานข่าวของนาบิลชิลิตนักข่าวในวงการฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับโยโรกลายเป็นที่จับตามองของหลายทีมทั่วทั้งยุโรปหลังจากทำงานได้อย่างโดดเด่นกับการเล่นกับทีมชุดใหญ่ของลิวทั้งที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นโดยทีมที่ตกเป็นข่าวกับเขามีอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลเป็นต้นนะครับทั้งนี้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าแมนยูเป็นทีมที่เดินเครื่องล่าตัวเขาอย่างหนักที่สุดเมื่อยื่นข้อเสนอให้กับลิวพิจารณาและอีกฝ่ายก็ยอมรับข้อเสนอแล้วขณะที่มาดริดตัดสินใจจะไม่ยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาหลังจากโยโรหลุดสัญญากับลิวจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นส่วนลิเวอร์พูลแค่จับตาดูสถานการณ์อยู่เท่านั้นเดิมทีเชื่อกันว่าโยโรอยากย้ายไปร่วมทัพมาดริดมากที่สุดและไม่คิดจะรีบเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อที่จะรอโอกาสสำหรับการย้ายทีมซบราชาชุดขาวแต่ล่าสุดชิวริตบอกว่าโยโรเปิดใจเจรจากับปีศาจแดงแล้วและตอนนี้ทำให้แมนยูมีโอกาสได้ตัวเขาไปร่วมทัพมากกว่าเรอัลมาดริดสำหรับชิวริตนั้นคือคนแรกที่รายงานข่าวว่าเรียวยอมรับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อตัวโยโรโดยทางทีมดังจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดตัดสินใจจ่ายเงินรวม ห้าสิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของโยโรซึ่งแบ่งเป็นการจ่ายทันที สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาทกับเงื่อนไขที่พ่วงกับฟอร์มการเล่นอีก สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ